ทำไมเขมรถึงเป็นผู้รีวิวระเบิดรุ่นนี้ และระเบิดรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยนี้เป็นการยืนยันจากสื่อเกาหลีนะครับ ระบุว่าระเบิดที่ F16 ไทยใช้ถล่มกัมพูชาเนี่ยเป็นแบบ KGGB นะครับ ซึ่งระบบอาวุธตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ KGGB หรือผลิตจากเกาหลีใต้นะครับ มีคุณสมบัติยิงแล้วลืม Fire and Forget นะครับ เมื่อยิงออกไปแล้วเนี่ยไม่ต้องอาศัยการนำวิถีจากแท่นยิงนะครับ มันสามารถไปยังเป้าหมายได้ด้วยตนเองนั่นเอง โดยระเบิดรุ่นนี้ผลิตโดยเกาหลีใต้นะครับ ดัดแปลงมาจากระเบิด MK82 นะครับ รวมราคาแล้วทั้งระบบยิงเนี่ยประมาณ 2.3 ล้านบาทไทยนะครับ ซึ่งระบบจรวดรุ่นนี้นะครับมีขนาดประมาณ 500 ปอนด์นะครับ ระบบระเบิดแบบนี้ และมีการรายงานว่าทิ้งไปแล้วนะครับ โดยเกาหลีใต้เป็นผู้ผลิตไทยซื้อมาใช้และเขมรเป็นผู้รีวิวนะครับ และนี่ก็คือนะครับภาพและวิดีโอนะครับประกอบการรีวิวนะครับ โดยคาดว่าเขมรเนี่ยให้ผลงานการรีวิวหรือคะแนนไปถึง 5 ดาวเลยทีเดียว